ครับ สวัสดีครับผม ผู้ที่ติดตามช่องนักล่าสมบัติเมืองมหานะครับผม มื้อนี้ผมได้มา จะมาพูดถึงเรื่องเงินใบ 20 นะครับผม มื้อนี้ผมได้มาไปแลกอยู่ธนาคารมานะครับ อยากให้เบิ่งนะครับเนาะ มันเป็นใบ 20 นะครับ ผมเคลือบไว้เรียบร้อยครับ ใบ 20 นะครับผม ของรัชกาลที่ 10 นะครับผม เป็นยันต์ของอาจารย์ใด ผมก็บ่รู้ บ่แน่ใจนะครับ นี่ครับ เลขสวยนำนะครับ เป็นเลขสวยด้วยนะครับ 6E6591256 นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับผม ผู้ใดสนใจใบ 20 นี้นะครับ บ่รู้ว่าอาจารย์ใดเป็นผู้เขียนยันต์นะครับผม ผู้ใดมักนะครับผม ติดต่อได้นะครับผม ติดต่อผมได้นะครับผม ราคาจะบอกอีกทีนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม ผู้ที่มาติดตามนะครับผม EP นี้ผมก็มาโพสต์เป็นเงินใบ 20 ของรัชกาลที่ 10 นะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับผม ใต้คอมเมนต์หรืออยู่ในเฟซบุ๊กนะครับผม พรีเดเตอร์สุดโหดมหาสารคามนะครับ หรือเบอร์ 0981053533 นะครับผม เดียวดายนะครับผม ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับเนาะ นี่ครับ ให้ดูชัดๆ คันผู้ใดฮู้ว่าเป็นยันต์ของอาจารย์ใดก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเนาะ คันผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับผม ครับผม มื้อนี้ก็ขอคำกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ EP ต่อไปฝากติดตามด้วยนะครับผม ว่าผมสิไปล่าสมบัติอยู่หม่องใดนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ